กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านสำหรับวันนี้นะคะ sarathai นำไฮบริดที่กุหลาบตัดดอกสีแดงค่ะมาฝากกันนะคะ เป็นพันธุ์กุหลาบที่ได้รับความนิยมมากนะคะตอนนี้เขาพร้อมที่จะให้ทำการตัดดอกไปใส่แจกันสวยๆแล้วค่ะ และส่วนหนึ่งนะคะ sarathai ก็จะทำการตัดดอกเพื่อไปจัดเป็นช่อดอกไม้สวยๆค่ะ เพื่อส่งมอบให้กับใครบางคนด้วยนะคะ รับรองค่ะ ประทับใจกันทั้งผู้รับและก็ผู้มอบแน่นอนค่ะ sarathai เชื่อว่าดอกกุหลาบนั้นนะคะ เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักค่ะ แต่ไม่ใช่ทุกสีนะคะ กุหลาบนั้นเป็นต้นไม้ที่น่าหลงใหลที่สุดเลยค่ะ แล้วก็มีดอกที่สวยงาม หอมชื่นใจ จัดอยู่ในสายพันธุ์โรซ่า แล้วก็มีหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะ กุหลาบนั้นนะคะ อยู่ในกลุ่มของพืชที่สามารถตั้งตรงเป็นไม้พุ่ม หรือจะเป็นต้นไม้ใหญ่ก็ยังได้เลยนะคะ จุดเด่นของดอกกุหลาบก็คือมีหนาม ซึ่งเป็นอาวุธที่แหลมคม ดอกกุหลาบมีขนาดและรูปร่างแตกต่างกันไปค่ะ แต่มักจะมีขนาดดอกที่ใหญ่ แล้วก็มีสีที่ฉูดฉาด โดยจะมีตั้งแต่สีขาว สีเหลือง ไปจนถึงสีแดง เหมือนในคลิปวิดีโอนี้ไงคะ กุหลาบนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์พื้นเมืองของเอเชีย พันธุ์พื้นเมืองของยุโรป อเมริกาเหนือ แล้วก็ตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปแอฟริกาค่ะ ที่มีสายพันธุ์แล้วก็ลูกผสมทั้งหมดที่ปลูกกันอย่างแพร่หลายเลยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ
내게로 와서 melt my heart.
ดอกกุหลาบมักจะมีกลิ่นหอม ดอกกุหลาบเป็นดอกไม้ที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรม และก็เศรษฐกิจไม่น้อยเลยนะคะ อย่างเช่น ช่วงเทศกาลแห่งความรัก งานแต่งงาน รวมถึงการแสดงความยินดีต่างๆ เช่น การมอบดอกกุหลาบ เพื่อแสดงความยินดีในการรับปริญญาเป็นต้นไงคะ ดอกกุหลาบนั้นมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะสีของกลีบดอก กลิ่นหอม และความแหลมคมของหนาม ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่า หากเราได้รับดอกกุหลาบสักดอกนะคะ ไม่ว่าจะสถานการณ์อะไร หรือว่าในฐานะแบบไหน เราจะต้องมีความสุขอย่างแน่นอนค่ะ
봄의 향기를 담은 그 대를 보며
แล้วท่านผู้ชม และก็เพื่อนๆ ชอบดอกกุหลาบกันไหมคะ ถ้าชอบ ชอบดอกกุหลาบสีอะไรคะ หลายคนคงจะคุ้นเคยกับดอกกุหลาบสีแดงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทราบถึงความหมายของดอกกุหลาบสีแดงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ดอกกุหลาบสีแดง เป็นสื่อของความหมายว่า ความรัก ความโรแมนติก และความปรารถนา ดอกกุหลาบสีแดงสามารถบ่งบอกเป็นข้อความได้ว่า I love you หรือว่า ฉันรักคุณค่ะ ให้ความรู้สึกคลาสสิกมากๆเลยนะคะ ดังนั้นดอกกุหลาบสีแดงจึงเป็นดอกกุหลาบยอดนิยมค่ะ สำหรับวันวาเลนไทน์ค่ะ
내게로 와서 melt my heart.
และถ้าหากว่ามอบดอกกุหลาบสีแดงเป็นช่อดอกไม้ค่ะ เพื่อแสดงถึงความสุขในชีวิตสมรส เช่นเดียวกับความเคารพความชื่นชมต่อกันและกันอย่างแท้จริงแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะเพื่อนๆคะ ถ้ามีเวลาลองทำดูนะคะ จะทำให้ความรักสดชื่นและมีความสุขขึ้นค่ะ เพราะว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำกันแบบนี้นะคะ จะเป็นการเติมเต็มและลดช่องว่างนะคะ และมีคุณค่าทางจิตใจมากด้วยค่ะ และดอกกุหลาบสีแดงเข้มนะคะ อาจจะหมายความว่าคุณพร้อมสำหรับความมุ่งมั่น และมีความหลงไหลในตัวบุคคลนั้นๆอย่างลึกซึ้งด้วยค่ะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ หากคุณต้องการบอกรักใครสักคนนะคะ ดอกกุหลาบสีแดงเหมาะสมที่สุดค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม สวยมากๆเลยจริงๆค่ะ สีนี้แดงสดดอกใหญ่ กลีบดอกหนา สวยมากๆเลยนะคะ หากใครชอบกุหลาบสีแดง ไม่ควรพลาดนะคะ ปลูกไว้สักสองสามต้น เรียงกันเป็นแถวๆ เวลาออกดอกดกๆนะคะ จะสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัดดอกใส่แจกัน ที่เป็นแก้วน่ารักน่ารักสวยๆนะคะ ใส่น้ำลงไปสักหน่อย แล้วก็ปักดอกกุหลาบลงไปสักดอกก็น่ารักแล้วนะคะ หรือจะจัดแจกันเป็นแจกันใหญ่ๆก็ได้ค่ะ เสริมดอกไม้ดอกหญ้าอาจจะเป็นสีขาวสีเหลือง มาเติมแต่งเพิ่มจุดเด่นให้กับกุหลาบแดง ก็สุดยอดนะคะ และสุดท้ายท้ายสุดสำหรับวันนี้ sarathai ขอลาไปพร้อมกับดอกกุหลาบสีแดงสวยๆ ที่เป็นเต็มต้น ออกดอกดกมากจริงๆค่ะ สีสดมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชม และโปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือน เผื่อมีดอกไม้สวยๆ หรือว่าต้นไม้ใหม่ๆมา จะได้ไม่พลาดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขทุกๆท่านค่ะ
보 던 Just like shining star 서로 바라보는 이곳 I will always by your side. Sun.